สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้วันที่สิบห้าพี่น้องเฮ้ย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 ลูกตำรวจแล้ว อ่า เออ วันที่สิบห้าเด้อพี่น้องพี่น้องวันที่สิบห้า ตุลาพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลาดพนมดินเด้อพี่น้อง เมื่อนี้ตลาด ก็คือคักแน่พี่น้องมีเสียงหมอลำเนาะ อืม ยังเปิดเป็นปกติเด้อพี่น้องเด้อเปิดทุกวันเปิดปกติตลาดพนมดินอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เมื่อนี้ ก็สถานการณ์กับปกติพี่น้อง อืมเมืองตะย่ายก็มาขายเนาะ
มาเด้อพี่น้อง ไปเที่ยวตลาด
อืม
ตลาดพนมดิน มีทุกมือ มาจับจ่ายใช้สอยได้ตามสบายจ้ะช่วงนี้สถานการณ์ เริ่มปกติแล้วจ้ะ
ปกติ
มาต้องย่านบ่มีหยังดอกจ้ะ